ดูแลด้วยใจ ดูแลน้ำกัน ส่งความรัก
สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ขอเสนอ สารคดี แผนการจัดสรรน้ำและการเพาะปลูกพืชฤดูฝน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของอ่างเก็บน้ำกระเสียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ให้ทุกวันคือความชุ่มฉ่ำช่วยกันรัก
อ่างเก็บน้ำกระเสียว ตั้งอยู่ที่บ้านนาตาปิ่นหมู่ที่สาม ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเขื่อนดินที่มีความยาวที่สุดเป็นอันดับที่สองของประเทศไทย เป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและฝายทดน้ำบริเวณต้นน้ำสาขาต่างๆ ของห้วยกระเสียว เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรทำการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคตลอดปีมีพื้นที่รับน้ำ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดสุพรรณบุรี ข้อมูลอาคารชลประทานอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สันเขื่อนกว้าง แปด เมตร ยาว สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตร สูง สามสิบสองจุดห้า เมตร ความจุเก็บกัก สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำใช้การ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำไหลลงอ่างเฉลี่ย สองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี อาคารส่งน้ำ ระบายน้ำสูงสุด ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อาคารระบายน้ำล้น ระบายสูงสุด หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที การใช้น้ำจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกรกฎาคม เริ่มเก็บน้ำในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนตุลาคม
เขื่อนกระเสียวเนี่ยเรา เราก่อสร้างโดยกรมชลประทานนะครับ จริงๆแล้วเราป้องกันอุทกภัย กับพื้นที่ด้านล่างนะครับ พื้นที่เราที่เรารับผิดชอบก็ประมาณแสนสามหมื่นไร่นะครับ แล้วก็น้ำปริมาณน้ำเนี่ย ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถหน่วงน้ำไม่ให้ไปเติมในทุ่งทุ่งทุ่งท่าจีน นะครับ ส่วนในฤดูฝนเนี่ย ที่จะถึงเนี่ย ก็ค่อนข้างโชคดีที่ว่าเรามีปริมาณน้ำ ปัจจุบันอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามีการประชุม ในเรื่องของการบริหารน้ำโดยกลุ่มอยู่แล้ว มติออกมาแล้วก็คือเราจะมีฤดูฝนเนี่ยเราจะทำ เปิดน้ำประมาณวันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งเราจะหยุดการส่งน้ำฤดูน้ำปังประมาณวันที่สิบห้ากรกฎาคม นะครับ จากนั้นเราก็จะ ปล่อยน้ำเพื่อกับ ในการ ทำเกษตรกรรมต่อในช่วงฤดูฝน ซึ่งน้ำเพียงพอครับ ครับก็คือเขื่อนกระเสียวโชคดีที่ว่าเรามีบริหารแบบมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมของเราก็คือมีทุกภาคส่วนมีทั้งเกษตรกรในพื้นที่มีทั้งหมดเก้ากลุ่มนะครับแล้วก็มีทั้งส่วนราชการท้องถิ่น หน่วยงานก็ครบ เป็นองค์ เป็นองค์คณะกรรมการ ร่วมกันบริหารน้ำตัดสินใจว่าเราจะ ส่งน้ำไม่ส่งน้ำเราจะทำอะไรข้อดีข้อดีครับที่ว่าเขื่อนกระเสียวเนี่ยมีคณะกรรมการจัดการน้ำที่เข้มแข็งนะครับเราเรามติของเราค่อนข้างจะชัดเจน ทุกคนจะรักษามติ คือในช่วงส่งน้ำอย่างฤดูฝนเนี่ยเราก็จะมีหลายๆมาตรการในการประหยัดน้ำนะครับ ก็เป็นข้อดีที่จุดเข้มแข็ง
เกณฑ์การบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำกระเสียวแบ่งออกเป็นสามระดับได้แก่ หนึ่ง อัตราการระบายน้อยกว่า หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรไม่มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สอง อัตราการระบาย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลูกบาศก์เมตรพื้นที่ได้รับผลกระทบตำบลแจงงามอำเภอหนองยะไซตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีอัตราการระบาย สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรพื้นที่ได้รับผลกระทบตำบลวังศรีราชตำบลป่าสแกตำบลบ่อกรุตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเดิมบางนางบวชตำบลหนองโพอำเภอหนองยะไซตำบลกระเสียวตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีฤดูการส่งน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากระเสียวแบ่งออกเป็นสองฤดูกาล หนึ่ง ฤดูแล้งช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน สอง ฤดูฝนช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมแผนการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายเดือนแผนการใช้น้ำฤดูแล้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรผลการใช้น้ำฤดูแล้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมแผนการใช้น้ำฤดูฝน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรผลการใช้น้ำฤดูฝน ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำปัจจุบันอยู่ใกล้เกณฑ์ควบคุมน้ำต่ำสุดและกำลังวิ่งเข้าสู่เส้นระดับน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริมาณน้ำในอ่างปีปัจจุบันระดับน้ำบวก แปดสิบสองจุดหก เมตรสูงกว่าระดับทะเลปานกลางณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำเก็บกัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร สามสิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุ Upper Root Curve สองร้อยเจ็ดจุดเก้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หกสิบเก้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุ ปริมาณน้ำในอ่างต่ำกว่าเส้น Upper Root Curve เก้าสิบสามจุดเก้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตร สามสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุ ปริมาณน้ำลงอ่าง Inflow เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สะสม เจ็ดสิบเก้าจุดหกสี่ เอ็ม ซี เอ็ม ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำระบายสะสม Outflow เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สะสม หนึ่งร้ อยสามสิบแปดจุดสองสอง เอ็ม ซี เอ็ม แผนการจัดสรรน้ำและเพาะปลูกพืชฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านมติเห็นชอบจากกรรมการลุ่มน้ำท่าจีน โดยวางแผนการเพาะปลูกเต็มพื้นที่ชลประทาน หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยสิบสอง ไร่ มีปริมาณน้ำที่ต้องการใช้ในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เกษตร หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร สอง อุปโภคบริโภค สามจุดสี่สาม ล้านลูกบาศก์เมตร สาม อุตสาหกรรม สี่จุดสองแปด ล้านลูกบาศก์เมตร สี่ ระบบนิเวศ หกจุดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ห้า อื่นๆ เก้าจุดสองสาม ล้านลูกบาศก์เมตร รวมทุกกิจกรรม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์แปด ล้านลูกบาศก์เมตร แผนการจัดสรรน้ำและการเพาะปลูกพืชฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความต้องการน้ำ เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนตุลาคมช่วงที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ความต้องการน้ำ เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม ช่วงที่สอง สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำกระเสียวจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารจัดการน้ำสำหรับพี่น้องเกษตรกร อีกทั้งยังได้ประโยชน์เพิ่มเติม คือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งสร้างอาชีพในการทำประมงน้ำจืด และด้วยทัศนียภาพที่สวยงาม ยังสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนในท้องถิ่นได้อีกด้วย
ดูแลด้วยกัน เพื่อวันพรุ่งนี้ที่งดงามให้ทุกวันคือความชุ่มฉ่ำช่วยกันรักน้ำ